เขารักคุณนะคะ เขารักคุณมาก เขามีความรู้สึกรักคุณมากๆโหยหา แล้วก็เป็นห่วงคุณมากด้วย มันทั้งรักทั้งห่วง นะโอ้ มันมีความคิดถึงด้วยนะ เขารักคุณมากนะคะ เขาห่วงคุณมากเขาคิดถึงคุณมากเขาโหยหาคุณมาก ความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณตอนนี้เลยเนี่ย ก็คือเขารักคุณ เขาห่วงคุณ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงคุณอยู่ตลอดแหละ ห่วงคุณอยู่ตลอดแหละ แคร์ความรู้สึกคุณอยู่ตลอดแหละ แต่บางครั้งบางทีเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือไม่ได้พูดออกไปหรืออาจจะด้วยข้อจำกัดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถสื่อสารหรือบอกคุณได้ แต่ถ้าเกิดวันนี้ คุณคิดมากเรื่องเขาอยู่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าคุณมีค่ามากๆนะ และเขารักคุณมากๆด้วยคุณคือคนสำคัญของเขาเขาก็คิดถึงคุณไม่ต่างกันกับที่คุณคิดถึงเขา เขาก็รักคุณมากไม่ต่างจากที่คุณรักเขามากเหมือนกัน เขา ห่วงคุณเขาแคร์ความรู้สึกของคุณมากๆไม่ใช่ว่าไม่สนใจไม่ใส่ใจอะไรเลยไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณไม่ใช่เลย คุณมีค่าสำหรับเขาแล้วคุณก็มีคุณค่าในแบบที่คุณมีด้วย และเขาขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณเสียใจขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือขอโทษจริงๆที่ทำอะไรบางอย่าง ไม่ถูกอกถูกใจ คุณหรือไม่ทำให้คุณสบายใจขอโทษจริงๆที่เขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีแบบนี้หรือเศร้าสร้อยเหงาหงอยแบบนี้เขาขอโทษจริงๆแต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณรับรู้เอาไว้เลยความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณเลยตอนนี้ก็คือว่าเขารักคุณ รักมากห่วงมากแคร์มาก และขอโทษมากๆหากทำอะไรได้ไม่ดีหากทำสิ่งดีๆให้คุณไม่ได้ในตอนนี้ขอโทษจริงๆอืมเนาะใครข้างในอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะแล้วก็อาจจะใช้วิธีการแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อที่จะได้บอกเขาเนาะว่าเรารับรู้ความรู้สึกของเขาหากเป็นความรู้สึกของเขาจริงๆเรารับรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาจะได้รับรู้ว่าเราเรารับรู้ความรู้สึกของเขาเรียบร้อยแล้วนะเออหรืออาจจะใช้คลิปนี้แชร์ออกไปเพื่อบอกความรู้สึกของคุณก็ได้ว่าคุณรู้สึกแบบนี้นะคุณอาจจะเป็นพลังงานของคนที่อยากจะสื่อสารความรู้สึกนี้กับใครบางคนก็ได้คุณก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เขาเขาจะได้รับรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาเนาะ